เอาครับผู้ชมครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับ จักรทิพย์ ตามหาความฝันของตัวเอง อีกไม่นานฮะคงจะได้เจอกัน ไปจักรเดินทางโชคดีปลอดภัย สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องกนิกาจ้าบายทินพมดิตนะครับ อรุณสวัสดิ์ทุกท่านนะฮะกับแสงแดดแห่งอรุณวันใหม่นะครับ เช้าวันที่ยี่สิบแปดฮะสดใสเลยครับเช้านี้ เอา เป็นกำลังใจให้กับคนทำงานนะครับผู้ชมวิเชียรพืชผลครับตัดเกาะตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเคลียร์ ตรงก้นบ่อนิดนึงครับ เก็บระดับไปเรื่อยครับท่านผู้ชม รถแมคโครสองคันนะครับสิบล้อเจ็ดคันแปดคันเช่นเคยครับผู้ชม หายไปไหนคันนึงหายไปพรประภานะฮะพรประภาขายไปแล้วนี่ครับโชเฟอร์เรา เอาจากวันนี้ทำอะไร โบกรถใช่ไหม โอ้ กลับไปทำอะไรคิดถึงเมีย เอาเดี๋ยวจากทิพย์ก็ไปทำภารกิจแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวรอรถใหม่เข้ามา ประมาณวันครึ่งนะครับฝนไม่ตกที่นี่ เมื่อวานก็เกือบเกือบเต็มวันครับวันนี้อีกวันหนึ่งน่าจะได้ครับน่าจะวิ่งกันสนุกแล้วครับ หกโมงกับอีกสามสิบนาทีนะผู้ชมแหมแดดนี่สุดยอดจริง คิดว่าแดดแปดโมง อาจารย์ยมครับอาจารย์ยมเป็นคนขับคันนี้ ย้ายครัวมาเรียบร้อยผู้ชมถอยทับ ออกไปประมาณราวๆสักสิบเมตรนะฮะให้อยู่ในแนวของเขตก่อสร้าง มาแล้วครับตัวแรงประจำบ่อเราสามร้อยแปดสิบนะครับ ฟูโซ โชกุนสามแปดศูนย์ ขับโดยลุงหนมนะครับ แหมกระแสลุงตอนนี้กำลังมาแรงครับผู้ชม ไม่ได้เป็นลุงลุงก็ดีหรือว่าลุงพลก็ดีนะครับส่วนเราครับท่านผู้ชม ลุงหนม ขาแรงประจำบ่อ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะสามแปดคันมาแล้วผู้ชมเนี่ยครับบ่อเปิดทะลุกันเรียบร้อยนะครับฝั่งของวิเชียรพืชผลแล้วก็อีกซีด้านหนึ่งครับโกเบโค เอส อาร์ หนึ่งสามห้านะครับ หนึ่งเดือนพอดิบพอดีนะผู้ชม สำหรับทีมวิเชียรพืชผลที่มาลงงานที่ประโคนชัยนะฮะ ที่จริงช่วงทำงานจริงๆเนี่ย เพียงแค่สิบกว่าวันนะครับนอกนั้นนี่พักให้กับฝนหมดเลย อ่ะเริ่มแบกกันแล้วครับเช้านี้ก็แบกกันเลย ดูครับดูสเต็ปลุงหนมก่อนนะผู้ชมออกหลังนะครับจะไล่แซงหรือเปล่า แหมมืดตื้อเลยครับ เกิดอาการย้อนแสง จับตาดูด้วยกันนะครับผู้ชม แม่อาการนี้จี้ตูดเลยฮะ ไม่ได้ครับต้องผ่อน ไม่มีถนนให้วิ่งครับ เอา เดี๋ยวผมคงต้องไปส่งจักรทิพย์กลับไปหาภรรยาสุดที่รักก่อนนะครับผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปกัน อีกครั้งหนึ่งข้างหน้าครับ เจอข้างทางนะฮะ ก็ทักทายกันได้ครับกับทีมทบดิตนะครับ ไปละไปส่งจักรทิพย์หัวลาย อำลากับพรประภานะครับอ่ะจักรบ๊ายบายหน่อย เดินทางปลอดภัยโชคดีครับ นี่ครับเดินทางโดย ลูกชาย <laughs> ตัวเล็กสุดหล่อของผม วันนี้พามาลุยบ่อดินนะผู้ชม ไป เดี๋ยวเราไปกัน อ่ะลากันเลยนะฮะสวัสดีครับ